สวัสดีคุณ FC ช่องปันพี่สาวลุงพลนะคะ เราก็ได้มาปั่นนาให้ป้าอรแล้วนะคะ วันนี้ป้าอรให้ปั่นนะคะ 2 ล็อกนะคะ ตกลงปั่น2 ล็อก ตอนแรกว่าจะให้ปั่น3นะคะ ก็จะใส่ข้าวกขอนะคะกข6มันนาลุงนะคะ ป้าอรเปลี่ยนใจให้ปั่น2 ล็อก นี่นะคะล็อกแรก ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วป้าอรก็จะลงดำแล้วนะคะ จะลงดำแล้ว โอ้ยจับปูได้พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะป้าอรจับปูได้นะคะ ปูตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวจะไปขังใส่คุถังไว้ ได้ปูแล้ว มันบืนขึ้นมาบนคันแทนานะคะคุณ FC ก็ดำได้แล้วนะคะ3 ล็อกแล้วนะคะคุณ FC ช่างหลอดก็กำลังคาดนะคะ รถไถเดินตามนะคะ ช่างหลอด หน้าติดแดนกันกับป้าอรนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นลูกแล้วก็เมียช่างหลอดนะคะกำลังดำนาอยู่โน่นนะคะ ป้าอรก็ดำได้3 ล็อกแล้วนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ล็อกหนึ่ง ฝั่งนี้ก็2 ล็อกนะคะ4 5นะคะ ให้เขาปั่นให้นะคะ วันนี้ ตกลงป้าอรก็เปลี่ยนใจให้เขาปั่น2 ล็อกนะคะ2 ล็อก ก็จะใส่ข้าวกอขอย่าอยากกินข้าวกอขอก็เลยสั่งให้ป้าอรใส่ ดำใส่นะคะ ปีกายนี่ก็ดำข้าวกอขอนะคะ ข้าวกอขอ6เหมือนนาลุงพลนะคะ คันแทนาป้าอรก็ยากขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยว เร่งดำนาให้เสร็จก่อนป้าอรก็จะใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาตัดนะคะดำนาเร่งรีบดำนาก่อน นี่นะคะ เขาบอกว่าปั่นยากมากเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าขึ้นเยอะนะคะ หญ้าขึ้นหนาตึ๊ดเลยนะคะ สาเหตุที่ปั่นยากนะคะ คือ เราไถนะคะ ไถ เขาเรียกไถฮุดเนาะ คนลาวเขาจะเรียกไถฮุดนะคะไถนาฮุดนะคะ ไถแต่หัวปีหญ้าก็เลยขึ้นเยอะนะคะ ก็เลยปั่นยากนะคะ ปั่นยาก ป้าอรก็ได้รถไถเขาเนี่ยนะคะคุณ FC นาอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ที่เขาดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเขาก็เขียวเป็นกอแล้วนะคะ นาเขาดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยมีเวลาเยอะนะคะ ก็ มาช่วยป้าอรนะคะ ปั่นนะคะ ตอนแรกป้าว่าจะให้เขาปั่น3ล็อกนะคะ เป็น ล็อกข้างบนด้วยนะคะเนี่ยนะคะ ต้นคอนะคะ ล็อกต้นคอ ป้าอรเปลี่ยนใจให้ปั่นแค่2ล็อกนะคะ ดำนี่2ล็อกก็ประมาณ4วัน5วันนะคะ คุณ FC ถ้ามีก้านะคะ ถ้ามีก้าก็ค่อยๆดำไปค่ะ คุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ดูคลิปป้าอรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าอรก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ทำนาเพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะ ทำไว้กินเรานะคะ เราจะได้ไม่ต้องดิ้นรนนะคะ หาเงินซื้อข้าวกินนะคะ เพื่อคนในครอบครัวเราด้วยนะคะ จะได้มีข้าวกินกันเนาะ ป้าอรก็ สาธุสาธุขอให้ฝนฟ้านะคะ ตกตามฤดูกาลนะคะ หลังจากที่ป้าอรนะคะ ดำนาเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ฝนนะคะ ตกตามฤดูกาลนะคะ อย่าแห้งแล้งเลยนะคะ ตอนแรกป้าอรว่าจะใส่ข้าวดอนะคะ ข้าวดอข้าวกลางนะคะ ตรงนาป้าอรเนี่ยนะคะ เพราะว่าหว่านอยู่ข้างบนนั่นนะคะ สองตา ก็มีแต่ข้าวกลางและข้าวดอนะคะ 3 เดือน ทีนี้ย่าพาก็อยากกินข้าวกข.6 เนาะ ก็เลยไปขอนะคะ ขอกล้านะคะ กับเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็ถอนให้นะคะ มัดละ 5 บาทนะคะ ก็จะมาดำใส่นี่แหละค่ะ คุณ FC ก็ดำใส่แล้วก็ได้สามล็อกแล้วนะคะ ก็มีผสมผสานกันนะคะ ข้าวกลางด้วยแล้วก็ข้าวกข.6 นะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะ ลงไปดำแล้วนะคะ ก็จะดำล็อกนั้นนะคะ ก่อน ดำรอคุณย่าพานะคะ คุณย่าพาก็ไปเลาะเห็ดอยู่ ก็ยังไม่มานะคะ คุณ FC ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ นี่นะคะ น้องปูป้าอร จับได้นะคะ เอามาขังไว้ให้คุณย่าพา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ